สำบายดีพี่น้อง สุขุสุคนสมองสุบอน อาสิมาลองตำน้ำจิ้มซีฟู้ดลองเบิ่งพี่น้อง ว่ามันสิคือหรือบ่ อันนี้ใส่ตะไคร้ไปพี่น้องครับ หัวผักเทียม เสียแต่บ่มีผักอันนั้นพี่น้อง ผักชีลาวหรือว่าผักหอมเปาะเนาะ เอาพริกจักหน่วยเนาะพี่น้องเนาะ ใส่จักหน่วยวะวางซิบนี่เนาะ วางซิบนี่พอพี่น้องเอ้ย ให้ก็ได้สี่ แปด อ่ะสิบเอ็ดหน่วยพอ เดี๋ยวมันจะเผ็ดโพดพี่น้องเอ้ย ใส่นั่งไงน้ำตาลเป็นนัวพี่น้อง แล้วก็มะนาวเนาะ ไปลองเบิ่งพี่น้อง จักสิเป็นหรือบ่เนาะพี่น้องเอ้ย ลองเบิ่งครั้งแรกว่าจะเป็นไหมน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ ให้ติดตามกินกับหยังพี่น้องน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ฮะ บ่ ติดตามกินกับหยังอันนี้ บ่นางเอก
สวัสดีพี่น้อง
อิหยังอันนั้นนะ
ว้าย
มันคืออะไร
หนวดหมึก
หนวดปลาหมึก โอ้โห
โลหนึ่งพี่น้อง
โลหนึ่งบ่ ไปในเมียงมาแม่นบ่
หนวดมัน ไปในเมียงมา
จะไปในเมียง จะไปในเมียงมา ซื้อปลาหมึกมาโลหนึ่ง
ซื้อหนวดปลาหมึกมาโลหนึ่ง
<laughs> นางเอกไปในเมียงมาพี่น้องเอ้ย มาซื้อนางปลาหมึกมาโลหนึ่ง
อันนี้นางเอกที่ซอยไว้พัดกะเพราพี่น้อง
อันนี้ได้ ซอยผัดกะเพราอีก
ซอบอะไรซอบวะสัน มักผัดกะเพรา
อาหารช่วงโควิดพี่น้อง
อีหยังวะนี่
ส่งกักตัวโควิด
ที่จริงเขาจะไว้กินได้
หลักไปในเมียงมาพี่น้องเอ้ย <laughs> เขาเจ้าหามไปหักหลักไป เขาก็เปิดขายปกติบ่ในตลาดนะ
ห่านเปิดห่านบ่เปิด
บ่ห้านปิดห้านเปิด
ใส่ผ้าปิดปาก
ใส่แมส
ใส่แมส โอ้ย
บ่ได้บ่ได้ใส่ผ้าอนามัยติ
ให้มันใจตรงกันแต่ว่าพร้อมกัน
ใส่แมสไปวะ ไปในเมียงพี่น้องเอ้ย
มื้อเช้าสิผัดกะเพรากิน
เสร็จเรียบร้อยท่านผู้ชม น้ำจิ้มซีฟู้ด สูตรเด็ด สูตรบ่าวพังซ้ายพี่น้องเอ๋ย อื้อหือ เป็นได้พี่น้อง น่ากินอยู่บ่พี่น้อง ป้าตัว เข้มข้น เปรี้ยวหวานพี่น้องเอ๋ย อืม ไปพี่น้อง ไปลุยกันบัดนี้ กำลังทาง กำลังทำลุกการลวกพี่น้อง ปลาหมึกพี่น้องเอ้ย
พอแหละมันสิหยาบ
พอ พอดีเด้งๆพี่น้องเอ้ย พอดีเนื้อเด้งๆนุ่มๆแก้วเลยนะพี่น้อง แก้วพี่น้องแก้ว
โลหนึ่งกินก็บ่อิ่ม
หมดตัวนี้โลนึงนะ อ่ะก้อย มันจะเครื่องท้องอยู่บ่ล่ะ <laughs> พุงใหญ่เกิน หั่นได้บ่นี่เนาะ นางเอกเพิ่นสิหั่นได้พี่น้องเอ้ย
เอาถ้วยแจ่วใส่กินโลดเป็น
จับคนละตอนเห็นแล้วบ่
เอาแบบสิโลด
แบบนี้เลยติ มันก็คักแล้วเว้ยเอาแบบนี้พี่น้องเอ้ย จับคนละ ตอนละตอนแหนหลอด ป้าตา
แล้วซะก่อนเลย
ผักอีหลีพี่น้องเอ้ย กำลังซอยพี่น้องเอ้ย กำลังหั่น มันหยาบพี่น้องว่าสิกินนั่นเป็นตอน อย่ามันหยาบเกิน เห็นไม่ไหว
ระวังเด้ออันตัวน้อยมันเอาออกบ่เบิด สิได้แต่บ่มีผักกินกับ
บซื้อผักกะหล่ำมา
ลืม
ผักกรอบนะ
บ่ได้ซื้อกะหล่ำเซ็ง
ผักกาดขาวนะเนาะคักเลยเจ้า
โลสิบสองพัน
กาดขาวนะ มามาพี่น้องมา กำลังพี่น้องเอ้ย ลุยกันเลยพี่น้อง
กินน้ำกันเด้อพี่น้อง อืม
อาหารแรงพี่น้องเอ้ย ส่งโควิด
มาเถอะ เปิดที่เขามา
กับข้าวเหนียวห่อนๆ
<laughs> ปากมัน
ไม่พักแก้มพี่น้องเอ้ย
ลืมเถอะ
กินแต่ปลาหมึกหล่นๆเลย
ไปซื้อผ้าพี่น้อง อยาก ยานโควิด แต่ร้านปลาหมึกยังเปิดแต่ร้านเดียวอยู่
เขาย่างเพื่อน คนขายก็ย่าง
สั่นกระตั้งเขาเจ้าเขาอีก โอ้ย เสียงบ่มีผักเด้ มันจะผักบก
เขากันบ่หกบง
คันตามเขาอยู่
เผ็ดพี่น้องเอ้ย น้ำจิ้มเด็ดโพด น้ำจิ้มสูตรเด็ดโพดพี่น้อง เลยเผ็ด เดี๋ยวพักมาพี่น้อง
กะหล่ำ
ลืมว่ามีผัก
ข้าวทอง ไม่กิน
สิเมียนเองผักกระทอง
เบิ่งให้ตัวมันเน่า
หมูนะ
เอ้า เอาอย่า เออ เอา
ยังเรือรอดมันใช่กระหล่ำเหรอพี่น้องเอ้ย
รอตู้ แจ่วกับโคตรพริก
จะสูตรเด็ด ถ้ามันบ่เผ็ดมันบ่เด็ดแหละเนาะ เด็ดมากพี่น้องเลย อือหือ
อืมลืมบอกกินข้าว
ลองท้องก่อน เออแสบท้องนะบ่ บ่ลองท้องไว้
เอา ไผบัดเข้ามา
ข้าวกำ
ว่าไป
ออกก่อนข้าวกำ นี่ค่ะ ข้าวเจ้าข้าวเหนียว
เฮ็ด
อืม น้ำจิ้มเด็ดเกินพี่น้อง น้ำหูน้ำตาก็อยากไหล อืม เหี่ยปากพี่น้อง
ใจเย็นๆเลย
ข้าวแล้วยังมาเหี่ยละ
มันบ่มีผักแกมมันเลยเผ็ด มันบ่คักคือตำ
อื้อหือ
ตำใส่ข้าวปุ้นว้ายเนาะ เผ็ด
เป็นแห้งพี่น้อง โอเคพี่น้อง มาวันนี้เราก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแห่งใจให้บ่าวฝั่งช้ายเด้อพี่น้อง สำนี้แหละพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าส่วนคลิปนี้เราขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง